w i l l i a m w ว n นนี William, to walk this way. Better. w i l l i a m g o ็นอนสต็อกนอนสไตล์ e ปกันต่เดินตามลูกค่ะทุกคนเฮ <laughs> ้ยไม่รู้ว่าที่นี่หิมะ oh, <yeah. S 2> หนาขนาดนี้เรามาเราคิดว่าเป็นน้ำแข็งเนาะตอนถ่ถาพวกลินอยู่คือเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยแย่มอฮันโอเค let's go let's เดิน เขาอยากไหลดาวแต่ว่าเราไม่ได้เอาเลย์มาเนาะให้เขาเล่นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ <No S 1> คือไม่ได้เตรียมตัวมาเล่นนี่มาก็ <laughs> ค,คิดว่าเป็นน้ำแข็งธรรมดาอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็สวยเกินคาดก็ทุกคนว้าวว้าว that's perfect keep going hey, <it> s <S ดิเด oh. มคุณพ่อสบายมาก <Hey. S 1> คุณอะคลิปคลิปก็เองเนี่ยเลยแด เนี่ยลีเด้เยะโอเคจะมีคนมาเดินเข่าแล้วทำกิจกรรมอะไรเงี้ยถามถามว่าตอนนี้หนาวไหมไม่หนาวอ่ะทุกคน ร้อนเพรตะวันออกแล้วอะไรเงี้ยเออ Let's go คลิปกันอ่ะ walk walk follow where people walking พอมันมีฮันโอเคแ e ก่จะเบืหน่ายทั้งหนื่อยเดี๋ยวิลี่มีท่าสไลด์ดาวเฮี

คีบกอยเองโฮมามัมฮานเล้กคบกอยเองเดินโอเคไลดิเช๊ใ้จะขึ้นบนเขาแล้วค่ะทุกน We might see d a t i d over there We going ได้ถือโฟนเเล้วเดี๋ยวรอสักนาทีรอสักนาทีเรามีอันสุดท้ายแล้ว